แรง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  โอ้โหกระโดดแบบนี้ ปั่นระบบไฟฟ้ากันบ้างนะครับ อันนี้คือในมุมปั่นระบบไฟฟ้าแบบนี้ ปั่นหย่อๆรถวิ่งอย่างนี้เลย สวัสดีครับ ที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับ วันนี้มารีวิวสินค้าเปิดกันขายกันดีกว่า รถไซส์เล็กกระทัดรัดเลย มาดูกันครับว่าพับอยู่ท้ายรถ นี่ เล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับ สามารถขึ้น ท้ายรถยนต์ก็ได้นะ ไซส์เล็กมากเลยนะครับ ยกมันเลย ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อ โหจิ๋ว โอ้โหดึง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  โอ้โหเป็นไงเบรกแบบนี้มีโช้คอัพหน้าด้วย นะครับตัวนี้ออปชั่นเต็ม โอ้โห สนุกจริงๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ รถพับเล็กกระทัดรัดแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ มาดูออปชันกันบ้างแล้วกันสำหรับรถเจ้าคันนี้มีอะไรกันบ้าง แน่ๆเลยที่เห็นเด่นชัดกล้องหยุดก่อนเลยนะครับไล่จากข้างหลังไปก่อนเลยแล้วกันนี่ เบรกหลังไฟก็ติดนะครับ ไฟเลี้ยวมีด้วยผมเปิดไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะ ดูนะครับกระพริบแบบนี้ต่อมาเดี๋ยวผมจะเปิดด้านขวาบ้าง ออปชั่นคันนี้บอกเลยว่าจัดมาเต็มไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวแต่ไฟหน้ามีหมดเดี๋ยวมาไล่ออปชั่นก่อนละกันสำหรับเจ้าคันนี้ราคาแจ้งท้ายคลิปนะครับเมื่อกี้ได้ปั่นระบบไฟฟ้าและบิดคันเร่งให้ดูแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้มาดูกันก่อนเลยว่าออปชั่นของรถคันนี้มีอะไรกันบ้างผมขอไล่ตั้งแต่สเต็ปตัวไหนก่อนดีอ่ะล้อก่อนละกันตัวนี้นะครับเป็นล้อไซส์อยู่ที่14นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กในยางเดิมญี่ปุ่นเลยนะครับ ล้อหลังเป็นล้อแม็กนะครับต่อมาเรื่องของตัวข้างหน้านะครับข้างหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับขึ้นมาอีกนี่ก็จะเห็นชัดๆเลยคือเป็นกระบอกโช้คตัวนี้โช้คเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับซับแรงกระแทกนี่ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะครับผมเปิดยังนะครับที่สำคัญมีแตรด้วย นะตัวนี้ตัวถังเป็นตัวถังอลูมิเนียมนะตัวนี้ตัวถังอลูมิเนียมแล้วก็คออลูมิเนียมสามารถพับได้เลยนะครับตัวนี้ดิสเบรกหน้าและหลังมีที่วางโทรศัพท์มือถือด้วย เดี๋ยวกลับให้ดูกลับตัวรถให้ดู ดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลัง บันไดพับนี่อลูมิเนียมทั้งคันนะครับ มีตัวซ้อนท้ายตะแกรงเหล็กข้างหลัง สวยเลย สีสันสวยงามเลยนะครับ 36 โวลต์ โอ้โหเป็นไง เผลอบิดนิดเดียวนะมาดูออปชันของระบบไฟฟ้ากันบ้างแล้วกัน เอ้ย ลืมอีกหนึ่งจุดเลย คือตัวนี้เป็นอาน นี่ อานเป็นโช้ค อานเป็นโช้คนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ 3 ระบบ 1 ปั่นจักรยานธรรมดา 2 ปั่นระบบไฟฟ้า 3 บิดคันเร่งได้เหมือนมอเตอร์ไซค์แต่การใช้งานของเจ้าคันนี้นะครับ มันสามารถปรับโหมดฟังก์ชันของการขับขี่ได้ 3 ระดับ ปรับระดับของตัวที่มือคันเร่งได้เลย มีโหมดนะครับให้เลือก 3 โหมด ก็คือเปรียบเทียบเหมือนเบอร์พัดลมแล้วกันเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ 1 2 3 แล้วมาดูความต่างของมอเตอร์แล้วกันนะครับ ผมไล่จากเบอร์ 1 แล้วกัน เดี๋ยวกล้องดูที่ล้อแล้วกัน ผมบิดคันเร่งนะ อันนี้มันเหมือนกับล็อกความเร็วอะครับ เบอร์ 1ผมปรับเป็นเบอร์ 2นะ แรงขึ้น ผมปรับเป็นเบอร์ 3นะนะครับ ตัวนี้ คันนี้ออปชั่นมาเต็มเลยนะ ระบบเบรกตัดไฟหมดเลยนะครับ แล้วรถสวยจัดเลยนะ ตัวนี้มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ของมือถือให้ด้วยนะเหน็บมือถือได้เลยนะครับ ตัวนี้ ไฟเนี่ยใช้ได้ เบื้องต้นนะผม test เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ออปชั่นเต็มแบบนี้ไปเลย ตัวถังอลูมิเนียมสวยแบบนี้หายากมากนานๆที่จะมีหลุดมาทีนะครับ สวยยันยางเลยบอกให้เลยยางยังเป็นยางเดิมเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้ 36 โวลต์นะครับ ผมอึดถึกทน ราคาอยู่ที่ 23,400 บาท ต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งอยู่ที่ 50 กิโล ที่ร้านเป็นรถมือ 2 สภาพคัดสวยแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ใหม่อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมดนะครับ สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ที่ร้านก็ได้ครับ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0864270590 ก๊อฟนะครับ มีเบอร์เดียวเท่านั้น วันนี้รีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เล็กกระทัดรัดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมากางโชว์แล้วกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ กางที่กลางตัวรถก่อน ล็อกตึก2คอนะครับ กางแบบนี้แล้วก็กดล็อก ต่อมาบันได 2 ข้าง แค่นี้เองใช้งานได้เลย ส่วนเบาะนะครับก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ตามปกติทั่วๆไปเลยจะเอาสูงขนาดไหนนะครับโหดูการนี่อ่านนี่ยาวมากเลย ตัวนี้นะครับเป็นโช้คด้วยโช้คในตัวด้วยตัวนี้ต่อมาเรื่องของตัวคอ ตัวคอก็สามารถที่จะปรับได้อีกยืดออกไปยืดไปจะยืดขนาดไหนสูงขนาดไหนได้หมดนะครับโอ้โหแรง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 